สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของน้าคำภาเป็นโค้งสุดท้ายนะครับเพิ่นฝันดีแล้วพี่น้องฝันเกี่ยวกับเมียอีกแล้วนะครับแต่ฝันเกี่ยวกับเมียยามใดมักจะมีโชคก็ลองไปติดตามว่าเพิ่นฝันแบบใดไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับนางคำภาครับ
สวัสดีคร
ค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ
แล้วมาจากไสนางคำภา
ก็ขายปลาทู
โอ้ขายอันของหมู่บ้าน
ขายของหมู่บ้าน
ของหมู่บ้านให้ขายบ่เบิดน้ำน้ำแรกเขาก็ขายน้ำเสาทีนึง
เราขายบ่เหมือนยามแลงอันยามแลงเฮามาขายยามเช้า
อืมเบิดแล้วเนาะ
หมดแล้วครับ
ว่าอยู่มันคือเที่ยวดูเถอะโอ้แท้บ่เรียนขายเสาขายแรงเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าสูตรใหม่ดอกเพราะว่าขายเฮ็ดน้ำมือเว้นขายน้ำมื้อแลง
แม่น
ขายน้ำเสาทีนึง
แม่นครับ
ครับถือว่าสูตรใหม่เนาะ
ค่ะ
อืมเฮ็ดซุมื้อได้นะครับนางฟ้า พ่อค้าคนก็ขยันขันแข็งเนาะ เอานางฟ้าอันเป็นจังไดฝันดีไป
โอ้ก็ฝันว่าเมียได้แต่กับผู้บ่าวยามใดก็ได้ ยามใดก็ได้ความฝัน
ฝันแต่เมียได้ผู้บ่าว <chuckles>
โอ้ยแม่นระแวงเมียวะเราบ่ไปไสเสียหน้าแม่เก๋
บ่ บ่
ฝันเป็นจริง
เออเห็นเป็นหลวด
เห็นเป็นโลด
ให้นะมันได้เก๋แหละเอาบ่ไปไสเป็นดอกแม่เก๋เราคนนิ่งๆเราบ่ไปไสเป็นเฮียเนาะ
มันไปไสบ่เป็นดอก
นี่ตาบ้านนี่ตาโลก
มันก็ ฝันว่าไปอยู่ไสบ่ก็ได้ อุ้มลูกมาให้เฮาคือเก่าอุ้มลูกมาให้เฮาแล้วไล่เฮาหนีหนีแล้วก็กลับขึ้นมามากอดมาหอมเฮาอีกคือเก่าอยู่เว้ย
อืม
คุ้มค่า
ในฝันเพิ่นไล่เจ้านี้เตะ
ไล่หนี ไอ้นี่ก็บ่มุมเฮาคือเก่ามากลับขึ้นมาหาเฮาคือเก่า
มีบ่มุมจ้ะ
หนีบ่มุม
<chuckles>
เฮ็ดจั่งใดเว้ย
นั่นมันรอหลายๆเด้บัดว่าเฮาบัดเว้าหน่อยๆเด้อบัดบ่หันเว้าชั่วโมงนึงก็บ่แล้ว
คันเอาซะแท้ว่า <chuckles> จำบ่
เอ้อ
เออ
ได้นะ
ว่าอันเฮาว่าเว้าเลย มาเว้ารอบสองบ่ได้บ่มีคนเว้ามันเว้าเบิดแล้วมัน
บ่หมดดอกคันเว้ายาว
ตันเครียดแฮงนะเครียดนะแม่นะ
เว้าไปแต่
โอ้ยเฮ็ดจั่งใดเด้เนาะ
เออ
ความฝันแหม เฮ็ดจั่งใดก็มันอุ้มมันก็ไปคือเก่าตั่วกลับขึ้นมาเฮ็ดจั่งใด
อืมในฝันนี่เรามักบ่าว
ไม่เห็นก็มักบ่าวมักบ่าวแล้วก็ได้แล้วก็ ทีแรกว่าไล่เฮาหนีเนาะ
อืม
ไล่เฮาหนีแล้วหนีมันก็หอบเสื้อผ้ามันไปไสก็ไปห้วย เดี๋ยวมาท่าแล้วก็กำลังหอบไปนี่ล่ะ ผมในฝัน
อืม
มันฝันแล้วแล้ว อุ้มลูกไปเฮาก่อน เอาลูกมันก็ไป นั่นแหละก็ ไล่เฮาหนีหนีแล้วก็สิ บ่ต้องไปดอกให้มากอดมาหอมเฮาคือเก่า โอ
อืม้
ยเฮ็ดจั่งใดก็เนาะก็อ่อนคือเก่าเนาะ
เด้ ไอ้เมียป้าบ่ได้
โอ้
ครับ
ก็เลยว่าโอ้ยหนีหนีหนีเลยว่า
ลูกชายอายุเท่าไหร่นะ
เฮ้ย มันปอนนี่ไหม
เอออายุเท่าไหร่สามขวบบ่จำบ่ผิดนะ
สามขวบ
เกิด
กลัวเฮ้ยเขาซี่
เกิดสี่หกเนาะจำบ่ผิดเนาะ สองห้าสี่หกนี่แหละจำผิด
แม่น แม่นอยู่ตรงว่า
เห็นบ่บ่แม่นดอก
ก็สิ
เท่าใดน้อยๆ
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเออแม่นแม่นอยู่มันเขาบอก
นี่เขาซื้อนี่เขา นี่เขาซื้อความนี่
เอาแม่นอยู่ติคือผู้น้อยติสี่ขวบบ่
เอาเอามันเขาจำได้ว่ามันเกิดพศอะไร
นี่เขาซื้อความนี่ไหม
ติอืม
พศสองห้าสี่หกเหรอจำผิด
อืม
น้อยๆนะ
เออพอเขาไปถามมัน เพราะว่า เด็กเก๋ป้าจะเอาลูกให้เจ้า คุ้มลูกให้เจ้าเนาะ
อืม
อืม
มาแล้วแล้วก็กลับขึ้นมาอีกว่า กอดเฮาหอมเฮานอนไปไสเฮาอยู่ไอ้ตีนยันอยู่
อืม <laughs>
เฮ้ยกอดทั้งหอม
อืม
เว้ยมันยิ่งกอดกอดยังกับเฮ้ยคนว่า
สี่หกบ่ <laughs> สี่บ่
กอดกับเก้าแล้วเนาะ
อ้าวกอดเก้าสี่เก้าสี่หก
สีเก้า อืม
อ่าแล้วแต่ก็สิ
เอ้า
ให้กอดได้เนี่ย
คิดว่าสองสาม
มันก็ตี
มันที่เขาก็ไม่เชื่อที่ฝันว่าอัน อันพวกกอดเดินแหม่ที่เพิ่นฝันเขามันออกสีเก้าไหม
อ๋อที่ว่าที่ว่าผัวมาหานั่นกอดนั่นบ่
เออนั่นแหละ
เออ
มันออกเหล้าสีเก้าเดิน
มันออกลาวสี่เก้า
เพราะว่ากอดเด้อันนี้ถ้าเก๋มันกอดต้องหอมบ่
ทั้งกอดทั้งหอม
ฝันว่าผัวเพิ่นกอดนั่น
หอมก็ห้า หอมห้าหอมหก สี่ห้า สี่ห้าสี่เก้าตัว
คนกอดกันก็สี่เก้าน่ะสี่หกสี่เก้า
อืม
คิดว่า
เจ้ ก็เอาเป็นตั้งแต่ ตัวนี้ฟันเอาน้องปอนให้น้ำมันบ่
บอนก็ว่านำ
ว่าเอาน้องปอนให้น้ำมันบ่เพิ่นให้เจ้า
แม่นให้แล้วแล้วอ่ะ เฮาหอบเสื้อผ้าหนีหนีก็ลงลงเฮียนนี่แหละ ลงหยังนี่แหละมันก็เลย เดี๋ยวจังได๋
อืม
เพิ่นว่ากอดเตียหม้องกอด
เดี๋ยวยังมักบ่ได้มักคำพามักลูก
มากัน กอดกันกับยายเก๋นี่ล่ะก็สิตีใส่กันสองคน
เจ้
ตีว่า
อ่าคำพาเนาะ น้องปอนเนาะน้องปอนนี่เกิดวันที่สามเนอะนะครับจำผิดนะศูนย์สามเนาะแต่ธรรมดาเขาก็ตีศูนย์สามเนาะครับ แล้วเพิ่นเกิดพศสองสี่ สองห้าหกสี่
มักอยู่ดีมักอยู่ดี
สองห้าหกสี่จำผิด
อืม
นะครับ
สามห้าสามศูนย์นี่มักอยู่ดี
หกสี่ล่ะจำผิดเด้
อืม
อันนี้เขาต้อง
บ่สามห้า
อืมสำหรับน้องปอนเนาะ
เอาสามศูนย์ศูนย์สามไหม
แต่ว่าให้ ภรรยากอดเนี่ยก็สิเป็นสี่เก้าอืม แล้วตีสี่เก้าเนาะไม่ตีเนาะ
ค่ะ
สี่เก้า สี่เก้า
สี่สี่เก้า
หอมหอมสี่หาครับไป สี่หกนี่กลับเอาเด้อ
สี่เก้า
อืมสี่หกออกไปแล้วมันวะ งวดใดงวดหันวะ
อันนี้สี่หกมันออกหมด หมดต้องหัน
เออสี่หาเป็นเพราะหอมเลย หอมนี่หาเด้
สามศูนย์คือบ่น้ำรองมึงนะ
งั้นมาเชียวอายุเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอายุน้องปอนนะ
สี่เก้าสี่ห้า
อ่า น้องปอนเนาะ อายุน้องปอนเด้อนะครับ อายุน้องปอนพ่อสอเกิดเนาะ อายุนี่ศูนย์สามเด้อนะครับ ปีเนาะ พ่อสอเกิดพอน้องน้องปอนให้เจ้าเด้อ
อายุน้องปอน
สอง สองห้าสี่หกอืม ก็สิเป็นสี่หกเนาะของน้องปอนเนาะ อ่ะนะครับตามนี้เนาะ อืม ก็จะมีศูนย์สามวะ
อืม
สี่หกอืม ส่วนอันนี้ เขาตีมีหอมผู้ชายเนาะ เออมีกอดกับมีหอมนะครับ ก็จะมีเลขสี่คู่นี่แหละเอามักจะเรียกเอาโลด นะ
สามมาได้ใส่
ศูนย์สามมันจะใส่เอาอ๋อค่ะ
ลูกวัดพ่อวัดเกิดลูกชายเพิ่น นะครับเอาตามนี้เด้อนะครับสำหรับนาคำผ้าเนาะ
ศูนย์สามมันจะใส่บ่
ฝันล่าสุดนี่ฝันว่าเมียไปมักบ้าวอีกแล้วสั่นนะครับ อืม เมียไปมักบ้าวนะครับเทิง เอาลูกให้เพิ่นว่าสิปาเนาะ วันนี้เอาไปมาว่าปาซ้ำไปบ่มมมาเลย
อือก็ไปบ่มุ่ง
ไป ไปบ่มมแล้วมาคุ้มเอาพยายามผ้าขึ้นนะครับเพิ่นกอดน้องหอม ผัวบอกนี้แล้วก็ว่าหนีเนาะกอดน้องหอมว่าซั่นว่า ก็แล้วว่ามีเมียกับผู้ชายกอดกันสี่เก้านะครับส่วนเพิ่นหอมนี่ตีสี่ห้านะครับลูกชายเพิ่นนี่ เพราะว่าเพิ่นเอาลูกมาให้น้ำตอนนั้นนะก็เลยตี อายุเพิ่นศูนย์สามด้วยนะครับสามปีเนาะนะครับ ส่วนพศเกิด สองห้าสี่หกนะครับจำบ่ผิดประมาณนี้ล่ะ อืม ก็สิประมาณนี้แหละสำหรับความฝันนางผ้าเนาะหรือพี่น้องตีจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะแม่เก๊กก็อายุสี่สิบสามเต็มเด้อนะครับอายุเพิ่น อายุแม่เก๊สี่สิบสามเต็มแล้วนะครับ เกิดพศสองห้าสองห้าเด้อนะครับ อืม หาพี่น้องถามนะครับ แต่ฟังสังเกตแล้วเป็นอาการเนาะเป็นลักษณะอาการมีกอดกันคืออัน ของแม่เขียวน้อยไหม
ที่ว่าอันผัวเพิ่นมาหาน่ะจ้ะ
เออก็โดยสัน เฮาก็ตีกันที่หกก็ดอกที่เก้าโอ้ย เลยจักแล้วท่านเนาะกอดกันท่านแล้ว กอดมันเป็นเก้านะ
เนี่ยกว่าเกี่ยวกับลูก
ลูกมันเอาลูกให้ เอาลูกให้ก่อนความหมาย ก็เลยว่า
ก้อนเราก็ได้ ไว้นี้มุมบ่มุมเนาะ
เออ
กลับขึ้นมาคือเก่า
งวดนั้นคือกันงวดที่เราป๋าเมียที่นั้นมันก็ไปสวนจะย้อนหาอายุน้องปอนบ่ที่หก งวดนั้นพศเกิดไหม
อืม
จำได้ปะ ที่จะว่าป๋าเถียวว่ามาโดนไหม
อืม
อืม มันก็ออกตัวนั้นล่ะ
อืม
วนเวียนอยู่ครับ บ่พ่อสอแม่กับพ่อสอลูก ส่วนใหญ่อยู่ประวัติหรือซ้ำนี่ล่ะเรียกเมเก๋เนาะไม่ตื้อเนาะ
ค่ะ
ห้ามได้ก็ได้เด้ ให้ว่าไปอายุเมียพ่อสอเมียก็ อายุลูกพ่อสอลูกจังซี่ล่ะ ก็เรียกบ้านไปซั่นเนาะบ้านนี่มันแม่นบ้านเอาของบ่ที่ในฝันน่ะ
บ่ บ่คล้ายๆคือเขาดูนะ
นางกำพร้าอายุเท่าไหร่ล่ะ
อืม
สี่เก้า
ที่เก่า
เต็มไปท่านเต็มมั้ง
มันก็เต็มเดือนนานเลยเต็ม
เขาก่อนกับอันผู้นี้จ้ะ
โอ้จะเกิดพศใด
ก็ส
เขา
สิบเก้า
พศสองห้าสิบเก้าน้องมันน่ะดอกอายุเรา
นั่นนี่ค่ะ
สิบเก้าของเขาได้ทายได้คนนั้นน่ะ แล้วเนี่ยละงวดเราเขียนเมียบ่หรือจังไดนี่ล่ะ
สิบเก้านี่
นั่นว่าหรือคนละงวด
สองห้าหนึ่งเก้า
สองห้าหนึ่งเก้าอายุพศสี่แปดย่างสี่เก้าเนาะ น้องเขาก็
สี่เก้า เต็มอยู่เดือนหน้าเนี่ย
เออเขาก็สิออกพศกันเลยสี่เก้าเนาะ
นี่ก็สี่เก้าพอดี
เอาตามนี้ล่ะสุดยอดเลยสำหรับนางกำพร้านะครับคนฝันแม่นโดนๆเจ้าฝันเนาะ วันนี้เพิ่นมาแบ่งปันเด้อนะครับเพิ่นฝันว่า เมียไปมักบ่าวพี่ป๋าอีกแล้วท่านว่า
ฝันยามใด
โอ้ยจังไดฝันแต่เมียป๋าเด้อเนาะเนาะ
ฝันแต่เมียปลาน่ะตองจ้ะ
เออใครดอกไม่เก๋แล้วบ่เป็นคนจังซั่นนะไอ้แม่นแล้วแต่งโตท่าปากแน่ก็สิขึ้นยางน้ำอยู่ล่ะ
ไม่ไปก็ไปตัว
<laughs> มาเดี๋ยวลูกมาให้นะครับ ลูกชายนี่น้องปอนนะครับ เกิด เกิดจำมันเกิดไปแล้วนะครับ แต่ว่าอายุเพิ่นสามขวบนะครับก็จะได้ศูนย์สามพศเกิดสองห้าสี่หกนะครับ แต่ว่าได้ฝันนี่เมียให้ไปแล้วท่านโดนกับป๋าบ่มุมมาเอาคุ้มนางผ้าขึ้นนะครับนางผ้านางผ้าทั้งสีไรนี้ก็ไม่ยอมหนีเอิ้งกอดอยู่หั่นล่ะนะครับว่าทั้งกอดทั้งหอมนะครับก็เลยตี ตัวนางผ้านะครับ ว่ามียิ่งกอดเมียกอดก็เลยตีสี่เก้านะครับมียิ่งหอมก็เลยตีสี่ห้าเนาะ
ค่ะ
อืม แต่ว่าพศเกิดของน้องปอนก็เลยวงสี่หกกันนํเพื่อกันผ่านเนาะส่วนอายุแม่เก๋นะครับสี่สิบสามปีเต็มนะครับ เกิดพศสองห้าสองห้านะครับเอาก็ตามนี้ครบทุกอย่างเนาะเลขบ้านว่าแม่นบ้านหลังปัจจุบันเนอะนะครับบ้านที่เพิ่นอยู่ปัจจุบันนี่หนึ่งเท่าไหร่ก็นางนางภาพบ้านที่เรียงก็สามสองหกป่ะ
สามสองหก
สามสองหกเนาะหมู่สามเนาะเอาตามนี้เลยพี่น้องโชคๆมันๆสำหรับในความฝันของนางภาขอบคุณนางภาหลายเด้อครับที่แบ่ง
ค่ะ
ครั
ปันความฝัน
สวัสดีค่ะ
บ
โอ้